สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำขนมมันเทศกันค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง วันนี้เราใช้เป็นมันเทศแครอทค่ะนำไปปอกเปลือกนะคะ แล้วก็นำไปแช่น้ำสะอาดค่ะ มันเราจะได้ไม่ดำนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งมันสำปะหลังค่ะ หัวกะทิค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่นค่ะ มะพร้าวทึนทึกนะคะ นำมาขูดเป็นเส้นขนาดนี้ค่ะ แล้วก็คลุกเกลือนะคะ ต่อไปเราก็เตรียมไปนึ่งมันกันค่ะ นึ่งสุกแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำมาบดค่ะ บดตอนร้อนๆนะคะ ก็จะได้บดง่ายขึ้นค่ะตอนนี้เราก็บดมันจนละเอียดแล้วนะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะใส่แป้งมันสำปะหลังลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบเลยนะคะ ตามด้วยหัวกะทิค่ะค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็มาเตรียมถ้วยค่ะ เราจะใช้เป็นถ้วยตะไลนะคะ ก็เตรียมมาเรียงบนลังถึงเลยค่ะ ตักขนมใส่ไปในถ้วยเลยค่ะ ก็ไม่ต้องให้เต็มมากนะคะ แค่ขอบขอบถ้วยก็พอค่ะตามด้วยมะพร้าวทึนทึกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปนึ่งค่ะ นึ่งประมาณสิบห้านาทีนะคะ หรือจนกว่าจะสุกค่ะ พอครบเวลาแล้วนะคะ เราก็มาดูกันค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ อันนี้ก็เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเตรียมช้อนนะคะ จุ่มน้ำค่ะ แล้วก็ใช้ปลายช้อนนะคะ แคะค่ะ ถ้าเราแคะตอนร้อนๆนะคะ ขนมเราจะแคะยากนะคะ แล้วก็ติดถ้วยด้วยค่ะ นี่นะคะ แคะออกง่ายๆเลยค่ะ ก็วางเรียงเลยนะคะ ก็จุ่มน้ำใหม่ค่ะ แล้วก็แคะไปเรื่อยๆค่ะ ทำแบบนี้นะคะ จนกว่าจะหมดทุกถ้วยเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ขนมมันเทศของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ยังไงก็ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ